Because I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't wanna be in. I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.
สวัสดีครับ คุณกำลังชม VAST Studio และอยู่กับผมณัฐวินนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อเพื่อนยืมเงิน จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย โว้ย
เพื่อนอะไร
ยืมเงินหน่อย
ยืมเงิน
ใช่ยืมเงินหน่อย
แต่ดอกเบี้ยกูแพงนะเว้ย
ดอกเบี้ยแพง
อ่ะฮะ
เท่าไหร่อ่ะงั้นมาก่อน 500มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วนะ
แล้วเดี๋ยว กูถามก่อน 500เลยเหรอ
500เลยเท่าไหร่อ่ะดอกเบี้ยเท่าไหร่
มีปัญญาจ่ายเหรอ ร้อยละ3,000
อุ้ย ร้อยละ3,000
แล้วมึงเอาตังค์กูไปแล้วด้วย
งั้นเอาเป็นว่าไม่ยืมละ ไม่ยืมแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่มันแพงเกินไปไงใครจะมีปัญญาจ่ายวะรู้เพื่อนกัน
เพื่อนกัน เอาไปเอาไป
ไม่เอาดีกว่า
มึงเอาไปไหมไปไหมเอาไป
ไม่เอาไม่เอา
เอา
โอ๊ยอะไรนะโอ๊ย
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวพอแล้ว
ตกลงจะเอาหรือไม่เอา
เอากันนะถ้ามึงจะฆ่ากูขนาดนี้
ดอกเบี้ยละ3,000มึงมีจ่ายเลยนะ
3,000
นะครับฮัลโหลขอยืมตังค์หน่อย
ยืมตังค์เหรอ
ได้
ไปยืมคนอื่นก่อนได้ไหม
ยืมทำไมอ่ะยืมมึงเนี่ย
โอ้ยพอดีรู้จักไอ้คนรวยๆอยู่มาตามมาเลยมา
เด่นโอเค
นี่แหละไอ้นี่รวยจริงๆไอ้นี่ยืมเลยยืมเลยยืมไปเลยยืมไปเลยยืมไปเลยไอ้นี่รวยใช่ไหมเท่
อะไรวะเล่น
เดี๋ยว
ใช่ไหมเท่
เกมอยู่อย่าเพิ่งกวน
ได้ข่าวว่ามีตังค์จ้า
นี่ไม่มีใช้หนี่หมดแล้ว
ฮะก็ไม่นะ
นี่ใช้หนี่กับมึงวันนั้นไง
ตังค์
เฮ้ยไม่มีไม่มีโอ้ยอย่าเพิ่งกวนเฮ้ยเล่นเกมอยู่
ไปครับจาน บุกทางนี้เว้ยไปครับจาน
แม่
แตกแม่ง
ยืมตังค์หน่อยเพื่อนมีเปล่า200
เฮ้ คือ ช่วงนี้ กูแม่งจนว่ะเท่ดวงกูไม่ขึ้นว่ะ
จนยังไงวะจนยังไงมึงไม่ได้จน
ไม่จนยังไงวะเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ดี
วันนั้นกูยังเห็นมึงไปกินหมูกระทะกันเลยไม่ต้องมาโกหกกู
ที่มึงเห็นกินหมูกระทะกูยืมตังค์เข้ามาอีกที
อ้าว
จริงๆนะกูแม่งไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยกูเพิ่งใส่ไปกับไอ้โอมเนี่ย แม่งถ้ากูล้มเขามันรอบนี้ชนะนะ 2,000 กูได้เลย โยโซฮัท
หยุดหยุดหยุดครับเพื่อนนัด เพื่อนขอยืมตังค์500ดีครับ
ใครเพื่อนมึงวะ
ใครวะ ใครวะรู้จักวะ
มาจากไหนเนี่ย
มึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงเล่นมุกอะไร
เออ มึงก็หางเล่นมุกอะไรมึงเนี่ย
อะไรเนี่ย
มึงเป็นใครเนี่ย
จำผมคนเดิมไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ผมโอมคนเดิมครับผม
โอมคนเดิมอะไรไม่รู้จัก
เออมีเพื่อนกันแค่สองคน
เดี๋ยว
เออไป
เอาจริงดิ
เออมึงเป็นใครนะฮะเป็นใครรู้จักเปล่ากูนักเลงหลังบ้านวัดบ้านดาบป่าโพ
มาโห
รู้จักเปล่า
ทำไมฮายังวะเฮ้ย ไม่เล่นนะเว้ย
ไม่เล่นเฮียอะไรมึงเป็นใคร
กูต้องการตังค์ 500เดี๋ยวขอยืมตังค์หน่อย
มือสติเดินเลอร์หรือเปล่าเนี่ยสมองมึงกลับไปหมดแล้วนะจากหน้าหลังเป็นหลังมือแล้วเนี่ย
อย่าแกล้งกันได้ปะขอยืมตังค์
ไม่ได้แกล้งมึงเป็นใครนะฮะมึงเป็นใครฮะมึงเป็นใครพูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกว่า
ขอยืมตังค์หน่อย อะไรของมึงเนี่ย
อะไรวะ
อะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
โอ้เปิดดูเมื่อกี้ตกใจเลย
เฮ้ย ยืมตังค์หน่อยดิ
มันไปเดี๋ยวนู้น
ยืมตังค์หน่อยดิช่วงนี้ไม่มีตังค์เลย
คือว่า ตอนนี้กูเป็นหนี้ทุกคนเลย
เป็นหนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
มึงดูดิค่าน้ำค่าไฟค่าโสเพณีค่านั้นค่านี้เมียน้อยเมียใหม่
เฮ้ยก่อน ทำไมมึงทำแบบนี้วะ
ฮะ ทำอะไรวะ
มีเยอะจังวะ
เฮ้ย
มีโสเภณีอะไรมาด้วย
มัน ขาดไม่ได้จริงๆเว้ยค่าถุงยางให้โสเพณีอีกกว่าเป็นเอด ค่าปืนฉีดน้ำลูกของกิ๊กคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอีก โอ้ย
ปืนฉีดน้ำมาทำเหี้ยอะไรวะ
ปืนฉีดน้ำพอให้ลูกไงไว้เล่นตอนสงกรานต์ตอนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเราต้องดูคลิป
เข้าใจละ ถ้าเป็นหนี้เยอะขนาดเนี้ยยืมคนอื่นก็ได้
บ๊ายบาย
อืม
เดี๋ยว
ฮะ
ฝากซื้อของยางให้กูด้วยตังค์กูไม่มีไป
เออร้าน
โอ้ย ขอตังค์500ขอยืมหน่อย
ขอโทษนะเพื่อนไม่มีเหมือนกัน
หืม
ไม่มี
ถามจริง
เออโอเคไม่มี
หยุด
อะไร
ไม่มีเหมือนกัน โชคดี ไปเฮ้ยไปดีกว่าไป
มาทำหน่อย
เออมาอีกแล้ว
ขอยืมตังค์หน่อย
ยืมตังค์เหรอ เฮ้ยลุย
เร็วดิไอ้นัท
เฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไปวิ่ง วิ่งเออ เออ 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 เป็นไงบ้างครับกับ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อเพื่อนยืมเงิน ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ